พี่น้อง มื้อนี้ลูกสะใภ้ลาวโชว์ฝีมือการทำอาหารเต็มที่เพื่อให้แม่ย่าฝรั่งกินพี่น้อง เมนูที่ข้อยจะเฮ็ดมื้อนี้นั่นก็เป็นไก่ต้มแช่น้ำปลา ได้ไก่มาโตบักใหญ่ซะพี่น้อง โตหนึ่ง 150,000 กีบ หรือประมาณ 280 บาท ทุกคนว่าคุ้มค่าอยู่บ่ เอาไก่ทั้งโตลงไปใส่ในหม้อแบบนี้เลย ใส่เป็นหัวตะไคร้หรือหัวสิงไคแห้ง แล้วก็ฮากผักหอมป้อม ข้อยมีแต่แนวแห้งๆพี่น้อง มันบ่มีแนวสดแนวใหม่ ก็เลยได้แต่แนวแห้งๆนั่นล่ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยน้ำปลา 1 ทัพพี แล้วก็จะเป็นซีอิ๊ว 1 ทัพพี แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำใส่อีก 1 ทัพพี ทุกคน ข้อยจะใส่แบบนี้เลย ซีอิ๊วดำมันจะเฮ็ดให้มันหวานนะทุกคน ข้อยก็จะใส่แบบนี้ หลังจากนั้นเฮาก็ต้มในระยะเวลา 1 ชั่วโมง ใส่ผักกระเทียมดองลงไป แต่ข้อยใส่ผักกระเทียมดองเพราะว่าอยากให้มันหอมเนาะ ผักกระเทียมดองเป็นผักกระเทียมที่ข้อยดองเองทุกคน หลังจากนั้นก็ปิดฝาปะไว้ พอต้มได้ครึ่งชั่วโมงหรือว่า 30 นาทีแล้วกลับด้านทุกคน แล้วเฮาจะต้มต่ออีก 30 นาที ช่วงระยะที่ต้มเนาะ ถ้ามันเกิดฟองเฮาก็ซ้อนฟองออกทุกคน หมั่นซ้อนฟองออกเนาะ ข้อยก็จะต้มแบบนี้ไปจนกว่าจะครบ 1 ชั่วโมงเลยทุกคน ครั้งแรกในการเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาของข้อยพี่น้อง ข้อยไปเบิ่งจาก YouTube มาว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดแนวใดเนาะ นี่จะเป็นผักหอมป้อมที่ข้อยจะเอามาเฮ็ดแจ่วจ้ำ หรือแจ่วจิ้มกับไก่เฮา ต่อมาก็สิมาทำน้ำแจ่วที่ว่าเฮาจะกินกับไก่ของเฮาทุกคน ข้อยจะใส่เป็นผักกระเทียม แล้วก็หมากพริก แล้วก็ผักหอมป้อม หมากพริกข้อยล้างในออกเบิดทุกคน เพราะว่าหยัง สามีข้อยกับแม่สามีสิกินนำ เพราะฉะนั้นก็คือข้อยจะเฮ็ดแบบบ่เผ็ด ส่วนหลายแล้วข้อยจะเฮ็ดกินคนเดียวนะทุกคน สามีกับแม่สามีหรือพ่อสามีก็ยังบ่ได้กินนำเด้ทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เนาะ แม่สามีเพิ่นว่า สิลองกินนำว่าซั่นเด้ ข้อยก็เลยสิเฮ็ดสุดฝีมือให้เพิ่นกินทุกคน จะใส่เป็นน้ำตาลไปพี่น้อง ก็ปรุงรสชาติเอาตามใจเฮามักเนาะ น้ำตาลเป็นน้ำตาลอ้อย แล้วก็บักนาวบีบใส่ลงไป แล้วก็สิใส่เป็นแป้งนัวไปหน้อยหนึ่ง แล้วผงชูรสหน้อยหนึ่งพี่น้อง แล้วก็สิใส่เป็นน้ำปลา ข้อยจะบ่ใส่หลายทุกคน เพราะว่าอีหยัง แม่สามีเนาะ ลาวเป็นครั้งแรกที่ว่าลาวลองทดลองกินอาหารของข้อยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือสิเฮ็ดแบบรสชาติแบบว่าบ่จืดจาดคือบ้านเฮาทุกคน เฮ็ดรสชาติแบบกลมกล่อม หลังจากนั้นก็คนทุกอย่างให้มันเข้ากันทุกคน คนไปคนมาจัก 2-3 นาทีเนาะ เพื่อว่าให้เครื่องปรุงของเฮามันละลาย หลังจากนั้นก็โรยด้วยผักหอมป้อมทุกคน จะเป็นใบผักหอมป้อมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โรยเพื่อให้มันหอม รสชาติก็จะได้เป็นกลมกล่อม ข้อยจะบ่เฮ็ดเผ็ดจืดจ้าปานใด หลังจากนี้ก็คือเป็นไก่ที่ว่าข้อยต้มปะไว้พี่น้อง ก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นสิให้แม่ย่าซิมกับลูกสะใภ้ขอซิมก่อนพี่น้อง เพราะว่าอีหยังถ้ามันบ่แซ่บก็จะได้คัดค้านทันพี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มากินนำกัน ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง <laughs> คักบ่พี่น้อง เฮ็ดให้แม่ย่ากินแต่ลูกสะใภ้ขอซิมก่อนเนาะ อยากฮู้ว่ารสชาติเป็นแนวใด เพราะว่าครั้งแรกในการเฮ็ดไก่ต้มน้ำปลาของข้อยกันพี่น้อง ข้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ ส่วนหลายกะอยู่ลาวก็มีแต่อันเอื้อยเฮ็ดให้กินบ่ หรือว่าพี่น้องเฮ็ดให้กินเนาะ ส่วนหลายก็บ่เคยเฮ็ดกินเองจ้าพี่น้อง สามีข้อยกินเบิดจ้าพี่น้อง แซ่บแฮงว่าซั่น มาเบิ่งแม่ย่าของข้อยพี่น้อง แม่ย่าข้อยแซ่บอยู่บ่ หรือว่าแนวใดนี่พี่น้อง นี่เป็นของข้อยเนาะ ข้อยได้กินแต่กระดูกพี่น้อง สองแม่ลูกเขาเจ้าได้กินซี้น <laughs> เด้แม่ย่าข้อยพี่น้อง แม่ย่าข้อยมักแฮงก็ว่าแซ่บๆ
You like?
Mm-hmm. Nice.
เบิ่งเนาะ แม่ย่าข้อยมักเด้อพี่น้อง